ไปเลี้ยงผมไปเลี้ยงหลานดีกว่า สบายใจดี
แต่แต่มองมองมองแล้วเนี่ยคือ
โอ้ยมวยสี่ยก
เอ่ออ่า
แพ้ผมทุกยก แล้วยกห้าไม่ทำอะไรกันด้วย
ครับ อ่า
แล้วมันเขาชนะตรงไหน ชนะตรงเสียงหนีอย่างเดียวเงี้ยเหรอ
อืม
ชนะลูกนี้เหรอ เขาเอาลูกนี้มาชนะเหรอครับ
บทสุดท้ายนี่ พี่มั่นใจยังไงเกวัน
โอ้ย ก่อนหมดยกก็เตะเตะส่งอีก
อ๋อ
พอแล้วครับผมกับมวยผมพอแล้วผมไปเลี้ยงหลานผมดีกว่า เลี้ยงหลานดีกว่าสบายใจดี
มีอะไรฝาก ถึงกรรมการไหม
ไม่ไม่ไม่ครับ
อืม
ก็รู้ๆอยู่แล้วครับ เรื่องนี้ก็รู้ๆอยู่แล้วครับไม่ไม่มีอะไรจะพูดแล้วครับผม รู้กันหมด
ครับผม
น้ำอะไรผมก็มั่นใจแล้วว่าพอแล้ว
โอ้ย อ่ะ
พอแล้วครับ
เพชรส่องแสง
เอา
มีอะไรพูดยังไงบอกได้เลยน้อง
เต็มที่แล้ว
ฮะเราได้อะไรยังไงบ้างน้อง
พอแล้วพอแล้ว
ได้ทุกยกเห็นไหม
สู้มาสามสิบกว่าปีแล้วครับมวยเนี่ยพอแล้ว
อืม
เลี้ยงหลานดีกว่าครับ
ผิดหวังไหมกับการตัดสินของกรรมการ เรามั่นใจใช่ไหมหมดยกสุดท้ายเรามั่นใจยังไง อ๋อ หลังจากที่กรรมการตัดสินให้คู่ต่อสู้เราชนะตอนนั้นเรา เรามีความรู้สึกยังไง เสียใจครับ หัวหน้าค่ายเขาบอกว่าจะเลิกไปเลี้ยงไก่เราเราเรารู้สึกเราเรายังไงเนี่ยเราอยากจะชกต่อหรืออะไรยังไง อยากชกต่อนะ มีโอกาสอยากแก้มือไหม ฮะพิกัดเก่าไหม
ร้อยสิบสองครับ
วันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่น้อง
ร้อยสิบห้า
ร้อยสิบห้า อ่า อ่าอ่า ขอร้อยเท่าไหร่นะ ร้อยสิบสอง อ่ะเอาบอกบอกแฟนมวยหน่อยน้องวันนี้
นี่ก็เต็มที่แล้วครับ
ทำดีที่สุดแล้ว อืมเอาเอาเป็นกำลังใจให้นะน้องนะอ่าเป็นกำลังใจให้ โอเคนะสู้ต่อไปน้อง